สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Maple Gardens นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็มาชมสวนดอกไม้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในเลยครับ เป็นอุโมงค์ฟักนะครับ ระหว่างทางเดินไปสวนดอกไม้นะครับ ริมทางเดินก็จะมี ลำไยนะครับ ให้ทานนะครับ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ลำไยนะครับ กินลำไยก่อนนะครับ
ของเราอร่อยนะจ๊ะลำไยเราอร่อยจ้า ไม่ใช่หวานอย่างเดียวอร่อยด้วยนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะครับ นั่งทานลำไยได้นะครับลำไยทานไม่อั้นนะครับ นั่งกินลำไยอยู่นี่แหละ เอากระเป๋ามานี่ก็ได้เดี๋ยว
ได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้ ได้
เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ก็สวยดีนะครับ มีดอกไม้นะครับ ไม่รู้ดอกอะไรนะครับ ดอกไม้สวยมากเลยนะครับ ยังสดอยู่เลยนะครับ ก็เปิดถึงวันที่ 17 มกรานะครับ วันนี้วันที่ 14 นะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมก็ขับรถมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ 2 ชั่วโมงนะครับ ขับมาจากปิ่นเกล้านะครับ ค่าเข้าก็คนละ 99 บาทนะครับ แล้วก็ทาน ลำไยบุฟเฟ่นะครับ เป็นบุฟเฟ่ลำไยนะครับ เมื่อกี้ทานลำไยก็สดดีนะครับ โอ้ ดอกไม้สวยมากเลยนะครับ พิทูเนีย อีซี่เวฟ
แบบนี้ดีกว่าเนี่ยจะดีดีด้วยมา ไม่ได้ขึ้นอยู่ฝั่งนี้
โอ้หอมมากเลยนะครับ ดอกไม้ เดี๋ยวเดินลัดทุ่งไปตรงนี้นะครับ
ป้ามาเร็วเขาลงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ถ่ายรูปจนเพลินนะครับ ก็จะมีที่ให้นั่งนะครับ มีแคร่นะครับ แคร่เป็นซุ้มนะครับ ก็นั่ง เย็นสบายนะครับ อากาศ ตอนนี้เวลา 10 โมงนะครับ ก็ แดดเริ่มมีแดดแล้วนะครับ ก็จะร้อนนิดนึงข้างนอกนะครับ มาหลบแดดในร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวข้างบนนะครับ ขึ้นมาข้างบนก็จะมี มันจะเรียกว่า เป็นเหมือนซุ้มข้างบนนะครับ ที่เห็นมาไกลๆเมื่อกี้นะครับ ผมก็ขึ้นมาแล้ว ที่เห็นเขียวๆนั้นเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มฟักนะครับ ก็ข้างหลังซุ้มฟักก็จะมีดอกไม้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ก็ฝั่งนี้ ส่วน ด้านหลังกังหันทางโน้นก็ใบพัดทางโน้นนะครับก็จะเป็น สวนลำไยนะครับ มีสวนลำไยมีซุ้มฟักนะครับทางเข้ามานะครับแล้วก็เป็นดอกไม้นะครับ ให้เราถ่ายนะครับอันนี้สวยมากเลยนะครับ ทางสวนขยายเวลานะครับเปิดถึงวันที่17นี้นะครับลองมาเที่ยวนะครับ เหลืออีก3วันนะครับ ส่วนที่โล่งๆด้านโน้นนะครับจะเป็นที่จอดรถนะครับจอดน่าจะได้เป็นพันคันนะครับที่จอดใหญ่มากนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนพริกนะครับ อันนี้ก็เป็น กะหล่ำดอกกะหล่ำนะครับ ตรงนี้จะเป็น เหมือนสวนผักนะครับมี ถั่วด้วยนะครับตรงนู้น มีถั่วมีบวบนะครับ อันนี้ก็กะหล่ำดอกนะครับ อันนี้บรอกโคลี่นะครับ ฝั่งนี้กะหล่ำดอกตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับ น่าจะเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ ตอนนี้10 โมงก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ข้างนอกก็มีคนมาถ่ายเยอะนะครับ ฝั่งนี้ดอกเหมือนเหี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำนะครับ แล้วก็มี ให้ถ่ายรูปฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงตรงนะครับก็แดดเริ่มแรงแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปหาอะไรทานก่อนนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ